กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะต้องพูดเลยว่ายุคนี้สมัยนี้เป็นผู้หญิงหยุดสวยไม่ได้เลยจริงๆนะคะจะมาปล่อยตัวกระเซอะกระเซิงอุ้ยถ้ายิ่งมีแฟนแล้วนี่ไม่ได้เด็ดขาดโดยเฉพาะคนท้องค่ะเดี๋ยวนี้คุณแม่ยังสาวเนี่ยหันมาดูแลตัวเองกันดีมากขึ้นจะมาปล่อยตัวกระเซอะกระเซิงแล้วสามีไปเที่ยวนอกบ้านเงี้ยไม่โอเคมาติดตามข่าวนี้เลยดีกว่า
ค่ะ คุณแม่จะแบบมาใส่ชุดคลุมใหญ่ๆยาวๆไม่มีแล้วใช่ไหม
ชุดคลุมแบบ ยาวๆแบบเฉยๆไม่มีแล้วนะคะเดี๋ยวนี้คนท้องของเราเนี่ยสวยทุกวันทุกวันไปดูดีกว่าว่าคุณแม่ยังสาวดาราสุดเสียของเรามีใครบ้างค่ะ เรื่องอะไรจ้าที่จะต้องมาปล่อยเนื้อปล่อยตัวกระเซอะกระเซิงคุณแม่ยุคใหม่ไฉไลตั้งแต่ในและนอกบ้านค่ะดูอย่างเราคุณแม่คนดังต่อไปนี้เราคัดสรรมาแล้วนะเด็ดๆโดนๆทั้งนั้นเลยมาเริ่มกันที่คุณแม่อายุครรภ์6 เดือนค่ะสาวกระแต ศุภักษรนะคะนี่กำลังนับถอยหลังเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายแล้วยังคงอวดเซ็กซี่ขยี้ใจได้เลยผิวพรรณผ่องใสในชุดบิกินี่สีขาวที่ท้องเหรอ
6 เดือนนะ
6 เดือน เขายังดูไม่ค่อยออกนะพี่มิวนะยังไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะคะก็ยังหุ่นดีอยู่ก็แค่ป่องแค่น้องอย่างเองอย่างเดียวนั่นเองค่ะก็อุ้มท้องโตแต่ว่าทำให้หนุ่มๆละสายตาไม่ลงจริงเพราะว่าสวยอ่ะแล้วก็ไม่น้อยหน้าสาวกระแตก็ต้องคุณแม่คนนี้เลยสาวแนนปิยดาค่ะท้าความขาวหมวยสวยแซ่บนะคะเรื่องนี้เธอไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่ามาเต็มเพราะว่าแม้จะว่าเป็นคุณแม่อายุครรภ์นี่มากกว่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้6นี่ 7 เดือนจ้ะแต่ว่าเรื่องรูปร่างถือว่าเป๊ะมากก็ถ่ายบิกินี่อีกแล้วอ่ะเป็นคุณแม่ก็ชอบไปเล่นน้ำเล่นอะไรอย่างนี้นะคะหลายคนบางคนบอกว่าพอมีน้องแล้วแบบท้องลายไม่กล้าเปิดโชว์เลย
สวยอยู่เลย อืม โอ้โฮ สมัยนี้ก็ไม่เป็นแล้ว
นี่ ดูไปเลยเป็นตัวอย่างนะบิกินี่โชว์ไปเลยเพรียวเหมือนเมื่อครั้งยังไม่ได้เป็นคุณแม่ไม่มีผิดเลยนะคะเห็นแบบนี้เขาขึ้นกันมาเป็น10
อืม
กิโลนะคุณ สำรวจในวงการที่กำลังเตรียมเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอีกหนึ่งสาวก็ต้องมีชื่อของคนนี้เลยกำลังเป็นกระแสนะคุณลีเดีย ศรัณย์รัชต์สุดยอดคุณแม่ healthy แห่งปีเอะอะยกเอะอะโยกนั่นเองออกกำลังกายนะคะเพราะแม้ว่าจะต้องเจอกับกระแสดราม่าเรื่องออกกำลังกายไปบ้างแต่ยอมรับว่าผลพวงจากการดูแลตัวเองเป็นอย่างดีส่งให้สาวลีเดียเนี่ยมันเสียสุดๆเลยดูภาพขาวดำเมื่อสักครู่ในชุดชั้นในโอ้โหทวีความเซ็กซี่กันไปใหญ่นะอย่าดูว่าโป๊ต้องดูว่าเป็นแบบ
ค่ะ
ศิลปะนะคะเป็นคุณแม่แล้วอ่ะเป็นคุณแม่คนนะ ก็ต้องบอกว่าสาวโสดอย่างเราๆนะคะถ้าไม่ดูแลตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์นะกระเด็นตกขอบสนามไปเลยนะ
จริงเพราะว่าคุณแม่นี่สวยแซ่บจริงๆนะ
ใช่แล้วก็ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวมะจาเลดูมะจาเลดูมเย่เย่คุณแม่ทาทา ยังนั่นเองนะคะ
ไม่เห็นท่าเธอ
แหมอยากให้กล้องจับท่าซะเหลือเกินเขาบอกว่าก่อนที่จะคลอดเนี่ยคุณแม่ทาทานะคะก็นี่มาถ่ายเป็นภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะใส่เสื้อผ้าบ้างไม่ใส่เสื้อผ้าบ้างไว้วันหนึ่งเวลาเขาลูกโตขึ้นจะได้เห็นว่าหนูมายังไงนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างคุณแม่คนดังที่แม้ว่าร่างกายจะเปลี่ยนไปแต่หัวใจของความแสบซ่ายังเหมือนเดิมนะคะจริงๆไม่ต้องรอให้ท้องนะทุกคนผู้หญิงเราเดี๋ยวนี้หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น
<laughs> อยากให้ก็ อ๋อ โอ้โฮ จริงจริงต้องดูแล
แล้วทำยังไงเดี๋ยวพี่มิ้วถ้าเกิดว่าท้องแล้วไม่อยากให้ตัวอ้วนมากขึ้นคือเราต้องลดน้ำหนักก่อนท้องเหรอ
ไม่รู้สิยังไม่เคยท้องสิเชอรี่คะ
ดิฉันจะได้ลดน้ำหนักรอไว้เผื่อมีวันใดวันหนึ่งท้องขึ้นมานะคะจะได้แบบพอดีพอดี
แหม